สวัสดีครับ เอ็มครับ พบกับล่ามไปเรื่อยแล้วนะครับ ก็ อี พี นี้ครับก็ เอ่อ ล่าม ไม่ใช่ลูกคุณหนูครับ เออ จริง คืออย่างนี้ครับ ผมมาแชร์เรื่องให้เรื่องนี้ให้ฟัง ปกติแล้วเนี่ย ถ้า คนในองค์กร คนในบริษัทเนี่ย เข้ามาเจอ เอ่อ เฮ้ย ล่าม คนนี้เป็นล่าม บางทีส่วนใหญ่อะ เขาจะเจอล่ามที่เป็นสุภาพสตรีใช่ไหมครับ อ่า อาจจะมีสุภาพบุรุษบ้างเงี้ย แต่แบบ เออ หน้าตาแบบเถื่อนๆอย่างผมเนี่ย เออ เป็นล่ามมันก็แบบ นะ ไม่รู้เขาคิดยังไง อาจจะดูน่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือ แต่ไม่รู้ว่า แต่ส่วนใหญ่นะครับ ที่ เอช อาร์ เอ่ย หรือบางทีคนโปรไฟล์ดีๆ เคยไปเรียนญี่ปุ่นมา เอ่อ เรียนมหาลัยชื่อดัง หรือเข้ามาเป็นตำแหน่งล่าม อย่างเงี้ยเขาก็จะ สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เอช อาร์ เอ่อ ช่าง หรือคนในแผนก หรือคนคนไทยนะครับ ส่วนใหญ่คนไทย คนไทยก็เพื่อนๆกันเนี่ย คนที่อยู่ใน บริษัทครับ เขาก็จะ อุ๊ย อันนี้เป็นล่ามเนี่ย เขาจะคิดก่อนเลยว่าบางที เขาอาจจะเป็นห่วง อืม เขาอาจจะเป็นห่วง อาจจะ ว่าเราอาจจะอยู่ได้ไม่นาน หรือเป็นคนใหม่ หรือ หรือเพิ่งเข้ามาอาจจะเหงาครับ แต่ส่วนใหญ่สิ่งที่ผมเคยเจอนะครับ เอ่อ เอ็ม เดี๋ยวพาไปกินข้าว ร้านอาหารตามสั่ง หึ ครับพี่ไป กินได้เปล่าตามสั่ง ผมก็ เฮ้ย เงี้ย เออ กินได้ครับ ผมก็กินตามสั่งมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ เออ อย่างเงี้ย คือแบบ อันนี้กินได้ไหม อันนี้ถูกปากไหม อันนี้คือ เออ แล้ว บริษัทเนี่ย เออ เป็นอย่างเงี้ยนะ มันก็ไม่ได้ดู ออฟฟิศก็ไม่ได้ดูหรู เออ อยู่ได้หรือเปล่า เออ โรงงานก็แบบจะเปื้อนๆน้ำมันหน่อย อย่างเงี้ย มันก็จะร้อนๆหน่อย ไหวไหม เออ ยังไงอะ โรงอาหารก็ กับข้าวอาจจะไม่อร่อยมากเงี้ย กินได้หรือเปล่า นู่นนี่นี่นั่น คือเหมือนกับเขาประคบประหงมมาก แม้ แม้กระทั่ง หน้าเถื่อนแบบนี้นะครับ เขายังประคบประหงม คือ ไม่ ไม่ลูกคุณหนูขนาดนั้นครับ เราก็โตมากับ เด็กยุค เก้าสิบ นะเนาะ เราก็โตมากับชนบท ไม่ได้โตมากับเทคโนโลยีขนาดนั้นนะครับ เทคโนโลยีมา มันมาตอนโต แต่ตอนเด็กเนี่ยมันก็แบบ ธรรมชาติ ชีเซนใช่ไหมครับ มันก็มากับ อะไรที่ยังไม่ใช่ไฮเทคโนโลยี มันก็ยังเป็น จดหมาย เพจเจอร์ เออ อะไรพวกเนี้ยครับ อืม แล้วแบบ โดนประคบประหงมอ่ะบางทีก็แบบ เรื่องของกินเรื่องความเป็นอยู่ก็ใช่นะแล้วมีมีพูดถึงญี่ปุ่นด้วยก็แบบเออนายใจดีนะนายใจดีนายนายอาจจะมีดุบ้างแต่จริงๆแล้วนายใจดีนะอืม นายคุยง่ายนะอันเงี้ยอืมไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวอยู่ได้ไหมอืมพวกพี่ๆในแผนกเป็นไงบ้าง เออคุยกันบ้างหรือเปล่าเขาแนะนำเราดีไหมเขาคุยเราดีไหม นู่นนี่นี่นั่นคือแบบ มันกลายเป็นลูกคุณหนูไปซะอย่างนั้นนะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับคือโอเค พวกพี่ๆอ่ะเขาอาจจะเป็นห่วงเรา นะครับ แต่คนที่เรียนล่ามครับไม่ไม่ใช่ลูกคุณหนูครับอย่างผมเนี่ยไม่ใช่ลูกคุณหนูโตมากับ อะไรที่บ้านๆนะครับ ตอนเด็กๆก็ อยู่บ้านตาก็ไปไงลูกห้วยหนองคลองบึงก็ลงไป นู่นเล่นน้ำว่ายน้ำตีตั๊กแตน อะไรพวกเนี้ยนู่นยิ่งอยู่อีสานเนี่ยก็คือ ปลาร้าปลาแดกเนี่ยครับก็กินเป็นตอนๆเลยครับอืม ก็ เนี่ยครับก็ยังไง แย้ก้อยแย้เงี้ยกระปอม งูสงงูสิงอะไรพวกเนี้ยเขากินหมดครับ เขาพากินแล้วเขาเราก็กินหมดครับเขาพาเพื่อนพาเล่นอะไรว่าอันเนี้ย ไปมันก็ไปหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นสายธรรมชาติสายไสยศาสตร์ผีเหรียญผีถ้วยแก้วนู่นนี่นี่นั่น ไปไปคือเราก็เป็นเด็กบ้านๆเด็กลากหญ้าธรรมดาเท่านั้นเองครับก็คือโอเคแล้วเราก็ เราก็แค่ เอ่อ ตั้งใจเรียน นิดหน่อยจนไปเออติดวิศวะใช่ไหมเข้าวิศวะแล้วก็เออพอจบมา แถมจบช้ากว่าเพื่อนปีนึงอีกใช่ไหมเออแล้วก็ ภาษาญี่ปุ่นก็ชอบมาตั้งนานแล้วแต่มาเอาจริงก็คือช่วงหลังเรียนจบ เออแล้วก็ไปเรียน ไปเรียนก็เออโอเคพูดได้พูดได้ก็พัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆเรื่อยๆจากทำงานสาย engineer ก็ เออเออ ทำทำทำพอพอเริ่มแบบเอ้ย engineer เกิดเมืองละ ก็ลองเปลี่ยนสายดูลอง ลองทำตอนแรกก็ทำ engineer แหละเราก็ลองแปลซิเออลองไปฝึกแปลซิคนนี้เขาพูดอย่างนี้อะไรลองสื่อสื่อสื่อดูมันยังพอเข้าใจมันเอ้ยมันพอไปได้มันเออลองเปลี่ยนสายเป็นงานล่ามเลย พอเราไปเข้าไปสมัครเป็นวิศวกรเนี่ยเขาก็จะแบบ ลุยๆนู่นนี่นี่นั่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วเขาก็จะแบบโหอันนู้นนี่เอ็มอันนู้นนี่ลุยเลยนู้นนี่เอ็มเอ็มเออนู่นนี่นี่ไปไหนไปกันไปดื่มไปเที่ยวไปโอ้โหเต็มที่เลยแต่พอมันเข้าไปเป็นตำแหน่งล่ามเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาจะประคบกับผม เราแบบ ตรงข้ามกับเด็กช่างตรงข้ามกับวิศวกรทันทีเลยครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับแต่ส่วนใหญ่ครับ เอ่อ อืม อาจจะมีลูกคุณหนูก็มีนะ แต่สำหรับผมอ่ะ ไม่ ไม่ ไม่อย่างนั้นครับ ผมก็ลุยๆ ปกติ ยิ่งเด็กวิศวะก็สายช่างอ่ะ อืม ก็มีดื่มเที่ยวปกติครับ แล้วก็ ยิ่งตอนเด็กๆก็แว้น อ่า เออ นั่นแหละ อืม ก็เราก็โตมาจากบ้านๆนะครับ แล้วแถมบางทีไปเจอมรสุมชีวิตหรืออะไรพวกนี้มันก็ไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นนะครับ ฉะนั้นเรา เราเป็นสายลุยอยู่แล้ว อืม เรามาเป็นล่ามโรงงานแบบนี้เราเป็นสายลุยอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วครับ ก็ส่วนท่านที่ เอช อาร์ บางท่านที่แวะผ่านมาดูอาจจะเจอใน ใน ในอดีตที่เขาเคยเจอล่ามอาจจะเป็นแบบนั้น โอ๊ย อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่ได้ เหนื่อย นู่นนี่นี่นั่นเนี่ย อันนี้มันก็จะเป็นข้อจำกัดที่แบบ เอ้ย เราต้องการให้คุณทำงานนะ แต่แบบ อาจจะเรื่องเยอะไปนิดนึงเงี้ยครับ เอ่อ หน้างานอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการ ก็ให้เราคุยกับเขาดีๆนะครับ ว่าหน้างานมันเป็นยังไง เราต้องอยู่หน้างานขนาดไหน ทั้งวันหรือเปล่า มันร้อน มันนู่นนี่นี่นี่ คุยให้เคลียร์นะครับ ดีกว่าเข้าไปแล้วแบบ ฉันไม่โอเค แล้วมันก็ลาออกนะครับ อืม แต่ แต่ล่ามโรงงานวิศวกรอย่างเราเนี่ย อืม ไม่ ไม่ใช่ลูกคุณหนูอยู่แล้วครับ ก็ลุยได้หมดครับ ลุยได้หมด แบบว่าเสือผืนหมอนใบได้หมดครับ อืม ไม่ว่าจะสั่งไปไหน ทำนู่นทำนี่ ไปลุยเครื่อง ไปเลอะน้ำมันไปอะไรเงี้ยได้หมดนะครับ ได้หมด อืม ก็มาแชร์ให้ฟังครับว่า เออ จากแบบเป็นสายลุยๆ เป็นเด็กช่างเงี้ย พอเปลี่ยนสายมาเป็นทำงานล่ามปุ๊บกลายเป็นลูกคุณหนูในสายตาคนอื่นทันทีนะครับ อืม ก็แปลกดีแต่ก็ อืม แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ ก็ขอบคุณที่ห่วงใยกันนะครับผม อืม ก็ลองดูนะครับ ลองดูถ้าเรา เราก็ลองแชร์พื้นเพของเราให้คนที่ทำงานดู เขาจะได้รู้ บางทีเขาเกรง บางทีแบบ เฮ้ย ล่าม ไอคนนี้ยังอยู่กับนาย บางทีเขาเกรงใจ จริงๆแล้วเราไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเยอะแยะ เรา เราก็เป็นแค่สตาฟปกติ เพียงแต่เราไปอยู่ติดกับญี่ปุ่น ก็คือผู้บริหารระดับสูงเนี่ย เขาก็จะเกรงใจนู่นนี่นี่นั่นเงี้ยครับ แต่ เอ่อ ก็พยายาม friendly กับ กับทุกคนทุกระดับชั้น คนทุกตำแหน่งไว้นะครับ เวลา เวลาสื่อมันจะ มันค่อนข้างที่จะสื่อง่าย เวลาคุยมันคุยง่าย ติดต่อประสานงานอะไรมันก็จะง่ายขึ้นนะครับผม อืม ก็ลองดูครับ วันนี้ก็มาแชร์กันนะครับ ว่า เออ พอเปลี่ยนสายปุ๊บ เอ่อ ถูกมองเป็นลูกคุณหนูซะแล้ว ก็ ก็ดีครับ ก็ดีครับ ก็หลายๆ อ่า บางท่านก็อาจจะเคยเจอ เจอประสบการณ์อย่างผมแต่ก็มาแชร์กันได้นะครับผมก็คลิปนี้ก็คุยกันสบายๆครับก็ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ